จันเจ้ายกแรกข้ามหัวครับไอ้ ครับ นิ้ว อ่ามันตายน่ะ แล้วเอาไปต่อยได้เตะเนี่ยยกเอาไปต่อยเลย ไม่น่าบอกเสียขาวเห็นอยู่น่ะเด็กเจ๊งน่ะเออมันมันใจใจสูแค่ตรงนี้ แพ้กันน่ะถามเลยอยากเป็น เออผมเตะให้ เอ้ย อันนี้ ต่อยเห็นอยู่น่ะเสียขาวน่ะถามนี่ แต่เกมมันเจ็บเกมน่ะมันมันจะดีกว่าอยู่แต่ผมก็อยากตามให้มันเตะ คือว่านี่ว่ามันจะห่าวไง ผมมีเงินทันลุเขามักมักก็ดีว่าอย่างบ่ แล้วลงทุนเพิ่ม เออมันสบายใจกว่า
ครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ
แต่ก็เสียเปรียบกัน เล่นง่าย
คู่นี้เป็น เสี่ยโหน่งแลกข้ามกับป๋าพงคู่สร้างนะครับ เต้จุฬากับ นาวิน KBP ยกนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับศูนย์ต่อหนึ่งครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เต้จุฬาเสิร์ฟมาครับนาวินยังอยู่ครับยกขึ้นไปเสี่ยโหน่งครับโอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
แต่ว่าจะดึงวิเตบุญ แต่ดึงวิเตบุญป่าผมบกไปอ่ะที่
สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
เวียนเราบ่มาที่
เสิร์ฟตัดย้อนหน้าซ้ายครับเต้จุฬายังอยู่ครับยกขึ้นไปป๋าพงครับโอ้โหซันแบ็กหายครับ
เพราะฝึกนะผมเรียนคิดเสร็จ ผมรับแขกให้
เป็นเหลี่ยมแก้นะครับป๋าพงกับเต้จุฬาขอแก้นะครับเมื่อวันเสาร์ที่แล้วแพ้มานะครับ สกอร์ตอนนี้ศูนย์ต่อหนึ่งครับเสิร์ฟตัดย้อนหน้าซ้ายครับโอ้โหเต้
รับเลี้ยงให้แล้ว
นาวินยังอยู่ครับ ติดเกี่ยวเต้จุฬาครับยกขึ้นไปป๋าพงมาแล้วครับแต้มแรกในเกมครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับเต้จุฬากับป๋าพงนะครับ
แต่ว่าผมก็สูราคาผมให้แค่ห้าพัน
เป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับเต้จุฬาเสิร์ฟมาครับ นาวินยังอยู่ยกขึ้นไป เสี่ยโหน่งเอ้าเหยียบไม่โอ้โหเหยียบแป๊กครับตรงนี้เอ้าป๋าพง ติดเกี่ยวเต้โอ้โหยกขึ้นไปเสี่ยโหน่งติดเกี่ยวเต้จุฬาครับยกขึ้นไปป๋าพง ติดเกี่ยวนาวินครับยกขึ้นไปเสี่ยโหน่งโอ้โหต้องปาดหายครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เกมนี้นะครับบรรยากาศแรก เกมนี้ชนะกันไม่ขาดแน่นอนใช่ใช่ครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โหครับเต้จุฬายังอยู่ยกขึ้นมาป๋าพงษ์โอ้โหเนี่ยป๋าพงษ์คู่สร้างนะครับ ลูกทำหลักๆก็จะเป็นซันแบ็กนะครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับเสิร์ฟตัดย้อนหน้าซ้ายโอ้โหไม่ข้ามครับตรงนี้ครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกในรายการนะครับตะกร้อเดี่ยวนะครับ นาวินน้อยหรือว่านาวินพลวิสัยนะครับ เดี่ยวแปรข้ามฟรีกับเอฟดาวคะนองนะครับ เอฟแข่งน้ำดาวคะนองนะครับสังกัดค่ายดินแดงนะครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับเสิร์ฟตัดย้อนโอ้โหไม่ข้ามอีกแล้วครับโอ้โหครับ เจ็บเข่าเปล่าสำหรับนาวินครับเนี่ยครับนวดเข่าครับเนี่ยครับนาวินครับ มีอาการบาดเจ็บที่เข่าซ้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจครับสำหรับนาวิน KBP ครับครับ สกอร์ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับเสิร์ฟโป่งไปครับเต้จุฬาเปิดหนึ่งครับ ยกขึ้นมาป๋าพงษ์โอ้โหครับเตะหายครับ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับภาพชัดไม่ชัดนะครับภาพและเสียงเป็นไงบ้างนะครับฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เป็นเซิร์ฟครับโอ้โหครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับเสี่ยโหน่งเสิร์ฟไปครับเต้จุฬาจับหนึ่งครับยกขึ้นมาป๋าพงษ์ ติดเอ้ายังอยู่ครับโอ้โหแต่ก็ออกครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ เต้จุฬาเสิร์ฟมาครับโอ้โหนาวินยังอยู่ครับยกขึ้นไป เสี่ยโหน่งโอ้โหกระทืบดีมากครับลูกนี้ครับ เหลี่ยมนี้เป็นเต้จุฬาแรกเสิร์ฟแรกข้ามกับเสี่ยโหน่งนะครับ นาวินไม่เสิร์ฟนะครับเหลี่ยมนี้ครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับโอ้โหเสิร์ฟยังอยู่ครับเต้จุฬายกขึ้นมาป๋าพงษ์โอ้โหครับถือว่าแก้ไขได้ดีนะสำหรับ สวยงามเสียงชัดครับขอบคุณมากๆครับผม สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับเสิร์ฟมาครับ โอ้นาวินยังอยู่ครับมีอาการนิดนึงยกขึ้นไปเสียนงไม่ทันครับเต้รายกขึ้นมา โอ้โหติดเกี่ยวนาวินครับยกขึ้นไปโอ้ยังอยู่ครับ ยกขึ้นไปปั๊บโอ้หล่นเหมือนกันครับยกขึ้นไปป๋าพง เสี่ยโหน่งครับโอ้โห รับรับเตะแล้วก็แตกไหมครับ ใช่ครับ เล่นกันแบบนี้วัด กันเกมเกี่ยวล้วนๆใช่ครับผม ไม่รับนะครับ ไม่รับเตะแต่ก็แตกนะครับ ขี้เกียจไปซื้อใหม่นะครับ สวัสดีพี่ชยาด้วยนะครับพลังช้างนะครับสวัสดีพลังช้างนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สองต่อหนึ่งครับขึ้นนำอยู่แต้มหนึ่งครับเตะจุฬาจับหนึ่งครับยกขึ้นไป ป๋าพงโอ้โหยกห่างครับเต้จุฬาลูกนี้ครับ ทิ้งห่างเป็นสามต่อหนึ่งแล้วนะครับ เสียนงเสิร์ฟตัดยอดครับเต้จุฬาจับหนึ่งครับสองป๋าพง โอ้โหครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ หนึ่งต่อสามครับ นาวินยังอยู่จับหนึ่งสองขึ้นไปเสียโหน่งโอ้โห ลูกทำของเสียโหน่งก็จะเป็น ข้ามเขียวเป็นหลักนะครับสำหรับเสียโหน่ง KBP นะครับ แชร์แล้วครับขอบคุณมากๆนะครับพี่พลังช้างนะครับ หรือว่าพี่ชยานะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่พัฒนาการสามสองนะครับ เป็นแมตช์อำลานะครับ แมตช์อำลาสนามพัฒนาการสามสองนะครับพรุ่งนี้ครับ เสิร์ฟมาครับนาวินจับหนึ่งโอ้โหครับ โอ้เอาไม่อยู่ครับนาวิน KBP ครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่สองต่อสามครับเสิร์ฟตัดย้อนหน้าขวาไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ มันมาน้องครับขอบคุณครับผม สกอร์อยู่ที่สามต่อสองครับเสียหนงเสิร์ฟมาครับ เตะจับหนึ่งป๋าพงครับเตะโอ้โหครับถือว่าทำได้ดีมากครับสำหรับป๋าพงครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่สองต่อสามครับ เต้จุฬาเสิร์ฟมาครับโอ้โหนาวินยังอยู่ครับยกขึ้นไป โอ้โหไม่โดนตะกร้อนะครับลูกนี้ครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับทีมงานคู่สร้างนะครับป๋าพงกับเต้จุฬานะครับ สกอร์อยู่ที่สามต่อสามต่อสองครับ โอ้สามต่อสามยังไงครับ อืมเอ้ยเอ้าเต้จุฬายังอยู่ครับยกขึ้นไปป๋าพงต้องแก้ไขโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่สามต่อสามครับ นาวินเสิร์ฟมาโอ้ย ยังอยู่ครับยกขึ้นไป หยอดเอ้าติดเกี่ยวนาวินครับโอ้ยไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่สามต่อสามครับเต้จุฬาเสิร์ฟมาครับนาวินจับหนึ่งครับโอ้โหมีอาการครับ นาวิน KBP ลูกนี้ครับเอาไม่อยู่นะครับ ถือว่าออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสามครับขึ้นนำเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับทีมงานคู่สร้างนะครับ ป๋าพงคู่สร้างกับเต้จุฬานะครับ สกอร์อยู่ที่สามต่อสี่ครับเสิร์ฟไปครับเต้จุฬาจับหนึ่งครับโอ้มีอาการนิดนึงครับโยกเข้ามาครับ ป๋าพงโอ้โหติ๊กนาวินยังอยู่ครับโยกขึ้นไปเสียโนงนี่ครับโอ้โหครับ ถือว่าปาดเขียวได้ดีครับลูกนี้ครับสำหรับเสียโนงครับตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ เป็นสี่ต่อสี่ครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสี่ครับเสียโนงครับยังอยู่ครับเตจุฬาหนึ่งสองขึ้นมา ป๋าพงโอ้โหเกือบติดเกี่ยวนาวินครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสี่ครับ นาวินจับหนึ่งครับสองขึ้นไปเสียนงอุ้ยติดเกี่ยวเต้จุฬาครับโยกขึ้นไปครับ โอ้โหตะกร้อล้นครับลูกนี้ครับเสียนงติดเกี่ยวเต้จุฬาอีกแล้วครับ โอ้โห ครับต้องแปรข้ามครับโยกขึ้นไปใหม่ครับต้องตีหัวครับโอ้ ครับ พลาดโอกาสเป็นแต้มนะสำหรับ เต้จุฬากับป๋าพงครับลูกนี้ครับโอ้น่าเสียดายครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสี่ครับ เสี่ยโหน่งเสิร์ฟไปครับโอ้โหออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ สวัสดีคนเข้าใหม่ด้วยนะครับสวัสดีทักทายเพื่อนที่เข้าใหม่ด้วยนะครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสี่ครับ เต้จุฬาเสิร์ฟหน้าซ้ายครับนาวินจับหนึ่งสองขึ้นไป เสี่ยโหน่งโอ้โห ถือว่าข้ามเขียวได้ดีมากสำหรับ เสี่ยโหน่งครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสี่ครับเสิร์ฟหน้าซ้ายครับโอ้เต้จุฬาจับหนึ่งครับสองขึ้นมาครับ โอ้โหครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสี่ครับ เต้จุฬาตัดย้อนหน้าขวาครับเอ้านาวินยังอยู่ครับโยกขึ้นไปเสี่ยโหน่งโอ้โห ปาดหนีนะครับสำหรับเสี่ยโหน่งครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสี่ครับเสิร์ฟไปครับเต้จุฬาจับหนึ่งมีอาการนิดนึงยกขึ้นมาครับ ติดเกี่ยวนาวินมีอาการเหมือนกันครับยกขึ้นไปล้นหรือเปล่าครับล้นครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาห่างครับหยอดครับติดเกี่ยวนาวินครับนาวินจับหนึ่งยกขึ้นไปเสี่ยโหน่งต้องเตะครับโอ้โหครับครึ่งรอบก็มาครับสำหรับเสี่ยโหน่งครับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับทีมงาน เค บี พี นะครับ นาวินกับเสี่ยโหน่งครับ สกอร์เป็นห้าต่อสี่แล้วครับ ห้าต่อสี่ครับเสิร์ฟมาครับสายสุดยังอยู่เต้จุฬายกขึ้นมาครับป๋าพงษ์ โอ้โหติดเกี่ยวนาวินอีกแล้วครับยกขึ้นไปหล่นหรือเปล่าครับหล่นครับ เตะจับหนึ่งสองหล่นเหมือนกันครับนาวินเอ้ามีอาการครับเอ้า ต้องอยู่ต้องแก้ไขครับเอ้าเต้จุฬาจับหนึ่งยกขึ้นมา โอ้โหเกือบติดเกี่ยวนาวินครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อห้าครับตามหลังอยู่แต้มหนึ่งครับสนามอุบไปอีกแล้วครับซ้ายนาวินครับ เอาไม่อยู่ครับสำหรับนาวินครับ กล้องขยับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะข้างล่างเขา นั่งอยู่ข้างล่างนะครับ ใช่ครับฝั่งนาวินน่าจะเป็นต่อลูกทำนะครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้าครับ เสี่ยโหน่งเสิร์ฟไปครับ เต้จุฬาจับหนึ่งครับยกขึ้นมาป๋าพงติดโอ้โหครับ เกือบติดเกี่ยวนาวินครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้าครับ เต้จุฬาเสิร์ฟมาอู้อู้นาวินยังอยู่ครับยกขึ้นไปป๋าโอ้โหเสี่ยโหน่งครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้าครับเสิร์ฟไปครับ ยังอยู่ครับยกขึ้นมาครับ โอ้โหครับถือว่าทำได้ดีครับ สกอร์อยู่ที่ สี่ต่อห้านะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแจ้งสกอร์ผิดนะครับ เอาสกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้า อ๋อสกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้าครับต้องขออภัยครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้าครับ เสิร์ฟตัดยอดหน้าซ้ายครับเต้จุฬาจับหนึ่งยกขึ้นมาครับ โอ้โหครับ ถือว่าทำได้ดีครับสำหรับป๋าพงครับลูกนี้ครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้าครับเสิร์ฟมาครับ นาวินจับหนึ่งครับยกขึ้นไป โอ้โหครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้าครับเสี่ยโหน่งเสิร์ฟไปครับเต้จุฬาจับหนึ่งครับยกขึ้นมาป๋าพงโอ้โหครับนี่ครับเริ่มใช้น้ำหนักแล้วครับสำหรับป๋าพงครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อห้าครับเสิร์ฟตัดยอดโอ้โหนี่เพกเน็ตมาครับ โอ้โหครับ ทิ้งห่างเป็นหกต่อห้าแล้วครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับคู่นี้เกมสิบสองแต้มไม่มีเดียวนะครับเนี่ยครับ ฝั่งเต้จุฬากับป๋าป๋าพงมาฝั่งนี้บ้างครับ คู่นี้เกมสิบสองแต้มไม่มีเดียวครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เอา นาวินยังอยู่ครับโยกขึ้นมาครับโอ้โห ฝั่งเจ้าเต้ทำนาวินจับทางถูกหมดแล้วครับใช่ใช่ครับ ลูกสันแบ็กนาวินจับทางถูกหมดครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อหกครับตามหลังอยู่แต้มหนึ่งครับเต้จุฬาจับหนึ่งครับยกขึ้นไปป๋าพงหยอดครับ โอ้โหครับ เปลี่ยนเซิร์ฟครับ ถือว่าทำได้ดีสำหรับป๋าพงลูกนี้ตัดสินใจหยอดนะครับ สกอร์อยู่ที่หกต่อห้าครับ เต้จุฬาเสิร์ฟโอ้โหออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากครับลูกนี้ครับ ทิ้งห่างเป็นเจ็ดต่อห้าแล้วครับ เต้จุฬาเสิร์ฟตัดยอดครับเอ้านาวินจับหนึ่งโยกขึ้นมาครับโอ้โห กดติดเกี่ยวเต้จุฬาครับตรงนี้ครับ คู่เอกใครครับวันนี้แอดคู่เอกเป็นนาวินน้อยนะครับนาวินพลวิสัยนะครับ เดี๋ยวแปรข้ามฟรีกับเจ้า เอฟ เอฟ นะครับ เอฟ เอฟ ดาวคะนองนะครับ สวัสดีพี่สอนนามอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อเจ็ดครับเสิร์ฟมาครับโอ้เต้จุฬาจับหนึ่งครับยกขึ้นไปป๋าพงตีหัวนี่ครับ นี่เราจะแพนกล้องนะครับเราจะหมุนกล้องไปให้ดูนะครับเนี่ยครับน้องนาวินนะครับเนี่ยครับน้องนาวินพลพิสัยนะครับเนี่ยคนนี้ครับ เสื้อสีชมพูนี่ครับเป็นคู่ต่อไปนะครับ ติดตามไลฟ์สดไว้เลยนะครับ เต้มีเดียวกับวินไหมครับแอดไม่มีนะครับ นาวินเสิร์ฟไม่ได้เหรอครับเพิ่งเข้ามาครับ เดี่ยมนี้วิน นาวินไม่ได้เสิร์ฟนะครับห้ามนาวินเสิร์ฟนะครับ สกอร์อยู่ที่แปดต่อห้านะครับนาวินจับหนึ่งครับยกขึ้นมาเสี่ยโหน่งติดเกี่ยวเต้จุฬาครับยกขึ้นมาป๋าพงโอ้โห ออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ สวัสดีครับโปตุยสวัสดีครับผมพี่สอนดาม รอชมอยู่ครับขอบคุณมากๆครับผม เสี่ยโหน่งก็พื้นดี ทำไมไม่ รับ เป็นกฎกติกานะครับยืนรับได้คนเดียวนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สกอร์อยู่ที่แปดต่อห้าครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โหเต้ นาวินจับหนึ่งสองขึ้นมา โอ้เสี่ยโหน่งครับติดเกี่ยวเต้จุฬาครับยกขึ้นไป โอ้ โหครับเต้จุฬาวันนี้มาสดจริงๆครับ สงสัยได้รองเท้าจากพี่ออฟแน่เลยครับลูกนี้ครับได้ข่าวว่ารองเท้าติดเกี่ยว ลูกเสิร์ฟอันตรายมากนาวินวันนี้นาวินไม่ได้เสิร์ฟนะครับบล็อกเหลี่ยมไม่ให้นาวินเสิร์ฟนะครับ หลังจากเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ เต้จุฬารับลูกเสิร์ฟของนาวินไม่ได้นะครับ เลยขอแก้นะครับเป็นไม่ให้เต้ไม่ให้นาวินเสิร์ฟนะครับ เป็นเจ้าเต้กับเสี่ยโหน่งเป็นคนเสิร์ฟนะครับ นาวินจับหนึ่งยกขึ้นมาเสี่ยโหน่ง คู่ลัมบ้าเป็นไงครับได้รัว เอล สิบหกไหม วันนี้แลมบ้าเงียบกิ๊บเลยครับไม่ ลืมเอาปืน เอ็ม สิบหก มานะครับสวัสดีพี่ตู่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น เป็น แพ้ไปนะครับสำหรับแลมบ้านะครับโอ้ติดเกี่ยวนาวินแล้วครับยังอยู่ไหมครับยกขึ้นมาโอ้ โหนี่ครับความเก๋าของเสี่ยโหน่งนะครับ เนี่ยครับแลมบ้าก็ยืนนั่งอยู่มุมเสานี่ครับเนี่ยเนี่ยครับแลมบ้าครับ เสื้อสีส้มที่ใต้กรรมการนี่ครับแลมบ้าครับ หลังจากแพ้โจฮาวโจฮาวไปนะครับ ยกขึ้นไป ป๋าพงโอ้โหตีหัวข้ามไปครับลูกนี้ครับ แลมบ้ายังเหลืออีกคู่หนึ่งนะครับต่อสองหนึ่งนะครับสำหรับแลมบ้าครับ สกอร์อยู่ที่เก้าโอ้โหออกลูกเสิร์ฟได้ดีมากครับลูกนี้ครับ เป็นสิบต่อหกแล้วนะครับเหลืออีกสองแต้มเกมนะสำหรับเต้จุฬากับป๋าพงนะครับ สกอร์อยู่ที่สิบต่อหกครับเสิร์ฟไปครับเอายังอยู่ครับโยกขึ้นไป โอ้ เสี่ยโหน่งต้องออกอาวุธหนักแล้วสำหรับเสี่ยโหน่งครับ แลมบ้าผมวันนี้ทำหัวเปียกใช่ใช่ครับแลมบ้าหัวเปียกครับยกขึ้นไปป๋าพงเอ้าโอ้ย เกือบติดเกี่ยวเต้จุฬาครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากแชร์กันให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ เอา นาวินยกขึ้นมาโอ้โหติดเกี่ยวเต้จุฬาครับยกขึ้นไปป๋าพงโอ้โหครับ ถึงกับหมดแรงนะเสี่ยโหน่งขึ้นเตะลูกนี้ครับแต่จิตติดเกี่ยวเต้จุฬานะครับ ขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ นาไอ เต้จุฬากับ ป๋าพงนะครับขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่สอนรามนะครับ ฝากทักทายแรมบ้ายด้วยครับ ได้ครับพี่ตู่ครับ ยังไม่เกมนะครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกไม่เกมแล้วเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สกอร์อยู่ที่ หกต่อสิบเอ็ดโอ้โหครับเสิร์ฟออกไปเยอะครับเสี่ยโหน่งลูกนี้ครับ วันนี้เต้จุฬาถือว่าคุมเกมได้ดีมากครับวัดกันที่เกมเกี่ยวจริงๆใช่ครับ สกอร์ match point ครั้งที่สองครับสิบเอ็ดต่อหก นาวินจับหนึ่งครับโยกขึ้นไป โอ้ติดเกี่ยวเต้จุฬาครับโยกขึ้นไปครับ เอ้าโอ้โห เป็น ตะกร้อเกมนะครับ เต้จุฬากับป๋าพงคู่สร้างนะครับ เอาชนะนาวินกับเสี่ยโหน่งด้วยสกอร์สิบสองต่อหกนะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่เอกในรายการนะครับเนี่ยครับนาวินโพลพิสัยนะครับเนี่ย คนที่ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าเอฟนะครับ เอฟ เอฟ นะครับ
เอานะครับคู่ในรายการนะครับเป็น นะครับ เจ้านาวินน้อยพิสัยนะครับนะครับ
เนี่ยครับ
เสิร์ฟไปครับ
ขออนุญาตตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเราจะถ่ายคู่เอกให้รับชมนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ต่อจากปากน้ำเป็น